อ๋อสวัสดีสมาชิก KruPong ศักดิ์วันนี้ครูก็จะมา แนะนำโปรแกรม แนะนำโปรแกรม การเลื่อนกราฟการเลื่อนแกนทางขนานอะไรนะ การเลื่อนแกนทางขนาน อันนี้สามารถสอนการเลื่อนแกนเป็นรูปธรรมเลย นะครับแต่ว่าแบบฝึกเนี่ยจะเขียนเป็นข้อเขียนอย่างเดียว หาพิจุดพิกัดใหม่บนเมื่อย้ายแกน พิกัดใหม่ยังไงนะครับอย่างกรณีอย่างเงี้ยถ้าย้ายจุดศูนย์ศูนย์เนี่ยไปอยู่ที่จุดศูนย์หก จงหาพิกัดใหม่ของห้าอันนี้เราก็รู้ใช่ไหมเรากดตรงนี้ไล่ไป จากนี้นี่พิกัดใหม่คือ x dash หรือว่า x prime y prime ตามสูตรเลยแทนค่า ไหม ก็ตอบอย่างนี้ สอนเด็กได้ แต่สอนอย่างเงี้ยมันไม่เห็นภาพ จะเห็นภาพเนี่ยดูกราฟดีกว่า ไง เอาจุดกำเนิดจุดศูนย์อะไร เอาข้อนี้หน่อย เอาเปลี่ยนข้อใหม่ดีกว่า สร้างโจทย์ใหม่ โอเคลงข้อนี้ดีกว่า เสร็จแล้วเรา เราเอาจุดกำเนิดไปอยู่จุดลบสามสามนะ จุดกำเนิดเนี่ยจุดลบสามสามลบสามสามอยู่ไหนลบสามสาม นี่ แล้วก็พิกัดใหม่ของจุดหนึ่งสามแล้วก็เลื่อนไปจุดหนึ่งสามได้หนึ่งสามนี่จุดหนึ่งสามนะ จุดกำเนิดไอ้จุดหนึ่งสามจะกลายเป็นจุดสี่ศูนย์นี่ ถ้าอิงถ้าอิงแกนแดงเนี่ยเป็นสี่ศูนย์นะเพราะเราย้ายเราย้ายจุดกำเนิดไปอยู่ที่จุด ลบสามสามมันเป็นยังไงล่ะคำนวณดูดิ เดี๋ยวแบบนี้ก่อน ดูนะ อันนี้ก็ทีละขั้นทีละขั้น อันนี้ไม่ใช่ สามสามข้อไหน ไปที่จุด ไปที่จุดลบสามสาม แล้วก็จงหาพิกัดใหม่ของจุดเท่าไหร่นะ พิกัดใหม่ของจุดหนึ่งสามจุดหนึ่งสามอยู่ตรงไหนนี่จุดหนึ่งสาม หนึ่งลบสามเดี๋ยวโอ้ยตาย หนึ่งลบสามตรงล่างเลยเนาะนี่ถูกไหม กูก็งงตรงนี้เห็นไหม จุดสีแดงนี่เป็นจุดใหม่เห็นไหม เวลาสอนเด็ก ง่าย จุดกำเนิดใหม่ให้ไปที่จุดสามหนึ่งจุดสามหนึ่ง สามหนึ่งจุดกำเนิดใหม่นะนี่จุดกำเนิดใหม่ จงหาพิกัดใหม่ถึงจุดสองลบสองห้าลบสองห้าลบสองลบสองลบห้า ลบสองลบห้าก็มานี่ ลบสองลบห้า นี่ลบสองลบห้ามานี่ดินี่ลบสองลบห้าพิกัดใหม่ก็จะเป็นลบห้าลบหกดูใช่ไหม เออตรง อันใหม่ก็ได้ ย้ายแกนมุมฉากให้จุดกำเนิดไปที่สองหนึ่งจุดกำเนิดสองหนึ่ง อ่า จงหาพิกัดใหม่ของจุดลบสามลบสี่ ลบสามลบสี่เนี่ยพิกัดใหม่ก็แล้วห้าห้าเอาดูใช่ไหม นี่เห็นไหม สอนคู่กันนี่สบายเลยรู้เรื่อง ไอ้นี่จุดกำเนิดใหม่อยู่ที่หนึ่งลบหก หนึ่งลบหกมานี่หนึ่งลบหก จุดพิกัดใหม่ของลบห้าลบหนึ่ง ดูสีน้ำเงินข้างบนลบห้าลบหนึ่ง พิกัดใหม่จะเป็นลบหกลบลบหกห้านะ เพราะนั้นเวลาคำนวณมันมองไม่เห็นภาพถ้าเรามีกราฟช่วยนะสบาย โอเคนะ เอาโอเคปิดกราฟไปก่อน ปิดกราฟไปก่อนปิด กราฟมันอยู่บนเน็ตนะ กลับเมนูมาดูอันนี้ การเลื่อน แม่นสมการก้าวสมบูรณ์ครูก็ว่าไปจองเป็นคำคล้องจอง ถ้าเลื่อนกราฟไปจุดศูนย์ศูนย์ไปที่จุดลบสามเลื่อนกราฟเนี่ยจากจุดศูนย์ศูนย์ไปจุดนี้ ตัวนี้จะมีสมการอย่างไรก็วิธีทำก็นี่ เขาทำไว้ x prime เท่ากับ x ลบ h นี่สมการจะเป็นอย่างนี้ เช็คเลย เฉลยหมดทุกข้อเอางี้เลยเฉลยอย่างนี้เลยเฉลยหมดเลย นี่เฉลยทุกข้อเลย มองแล้วไม่รู้เรื่องอ่ะเพื่อจะให้เห็นรู้เรื่อง โชว์ออนกราฟออนไลน์มาช่วยหน่อย ครูทำไปหมดแล้ว นะครับแต่ว่าอันนี้ใช้ยากนิดนึง แล้วจุด ศูนย์ศูนย์ย้ายไปจุดลบสามลบสองลบสามก็สองลบสามสองลบสาม แกนที่แดงลบสามก็สอง โอเค ขยายได้ นะ ลบสามก็สอง y เท่ากับ absolute x พิมพ์ตรงนี้นี่ y เท่ากับ absolute x y เท่ากับ absolute x พิมพ์ในค่า absolute อย่างนี้นี่ แกนตั้งเห็นไหมจะเกิดกราฟขึ้นมากราฟสีเขียว นะครับ ทีนี้เราต้องการเลื่อนกราฟไปที่ไหนไปที่จุดนี้ลบสามสองใช่ไหมเลื่อนกราฟแล้วก็ พิมพ์อย่างนี้ เรามาดูก่อนว่าชื่อมันชื่ออะไรชื่อกราฟมันชื่ออะไร ชื่อว่า p กราฟตัวนี้ชื่อว่า p แล้วก็พิมพ์อย่างนี้ นะทาน ทานนี่คืออะไรการเลื่อนเลื่อนกราฟเนี่ย object ก็คือตัวกราฟก็ชื่อว่า p ไปทางทิศไหนไปทางทิศเวกเตอร์เวกเตอร์ก็คือเวกเตอร์ตัวนี้ชื่อว่า u นะเวกเตอร์ ใส่ลูกศรขวาลงไปใส่ u ลงไปนี่มาแล้วกราฟ ทีนี้มันดูไม่ออกมันสีเดียวกันเลยนะเราก็ไป ไปเซตสีนะเดี๋ยวให้ตรงนี้ครู ครูกด เอฟ สิบเอ็ด นะ จะใหญ่ กด เอฟ สิบเอ็ด มันจะใหญ่สีนี่ตัวนี้เนี่ย เนี่ยเราก็คลิกตรงนี้ คลิกตรงนี้ คลิกตรงนี้นะเดี๋ยวก่อนไปตรงนี้ อ่า ก็เราจะมาทำสีตรงเนี้ยเราก็คลิก ตรงนี้นะคลิกตรงนี้นี่ คลิกแล้ว setting เราไปที่ color color เนี่ยเป็น color ของตัวนี้นะตอนนี้มันเป็นที่เขียวอยู่เนี่ยใช่ไหมถ้าเราคลิกสีแดงมันก็จะเป็นสีแดง กราฟมันก็จะเป็นสีแดงกราฟที่เราเลื่อนเนี่ยเลื่อนได้เลื่อนได้ไหม นะเลื่อนกราฟ นะสมการก็จะเป็นตัวนี้นะสมการเป็น y เท่ากับ absolute x บวกสามบวกสอง ซึ่งมันก็เหมือนกับอะไร เหมือนกับเมื่อกี้เนี่ยแต่ว่าสองมาอยู่ทางซ้ายนะตรงนี้ y ลบสองใช้เช็คได้นะ อย่างนี้ทำเป็นแอนิเมชันได้ดูนะ คลิกแอนิเมชัน เพราะว่าจะเป็นแอนิเมชันได้เนี่ย ก็คือมันขึ้นอยู่กับ ตัวปุ่มจุดจุด C นี่นะ ดูนะว่าไงให้มันเลื่อนกราฟนะเลื่อนยังไงเด็กเลื่อนยังไงเลื่อนอย่างนี้เนี่ยเลื่อนคลิกและแอนิเมชัน นะเลื่อนกราฟ โอเคไหม ผ่านนะอันนี้ก็คงเข้าใจนะง่ายๆตรงนี้กูปิดนี้ก่อน การเลื่อนกราฟอันนี้ก็ใช้อย่างนี้นะจะเวลาจะเห็นให้เป็นรูปธรรมก็คลิกตรงเลื่อนกราฟออนไลน์นะ ครูจะเก็บไว้ใน resource ของครูใน GeoGebra นะต่อไปอันที่สี่ชื่นชมพาราโบลา เอาสนุกกับพาราโบลานิดนึง ตอนนี้ลบสามหกนะ ลบสามหก สมการจะเป็นยังไงเอาครูเฉลยเลย เฉลยหมดเลยสมการจะเป็น y ลบหก นะครับ x บวกสามยกกำลังสอง เอาเก็บไว้ก่อน ขยายได้ไหมขยายสอนเด็กได้อ่าทีนี้ ทีนี้ก็จะมีกราฟออนไลน์ ช่วย โหลดมาแล้ว ถ้ามีอินเทอร์เน็ตแรงๆหน่อยโอ้โหสุดยอด อันนี้ก็คลิกตรงนี้นะ อันนี้จะพงมีโครงกราฟไว้ให้เฉยๆอาจารย์ต้องใช้ความรู้ช่วยตัวเองหมายถึงว่าให้ทำด้วยตัวเองเนี่ยก็จะสนุกไปด้วยนะ ตรงนี้ ให้เลื่อนกราฟให้จุดยอดไปที่หกหนึ่งเราก็ต้องเตรียมกราฟจุดยอดให้ไปที่หกหนึ่ง หกหนึ่ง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 ใช่ไหม นี่หกหนึ่งนี่มาจุดยอดไปจุดนี้ กราฟกราฟชื่ออะไรกราฟชื่อ y เท่ากับ x กำลังสองก็กราฟพาราโบลามสาม y เท่ากับ x กำลังสอง เนี่ยมาแล้วกราฟนี้ เราจะเลื่อนกราฟนี้ไปที่จุดนี้ นะเลื่อนตามไหนเลื่อนตามเวกเตอร์เวกเตอร์ชื่ออะไรชื่อ u นะกราฟนี้ชื่อ p แล้วก็พิมพ์ translate พิมพ์ translate ลงไป พิมพ์แค่ T R A มันมาให้แล้วง่ายๆ vector ก็คือ vector เออ object ก็คือ object P นะแล้วลูกศรขวาของคีย์บอร์ดลูกศรสี่ทิศเนี่ยกด U ตัวเดียวมาเลย มันจะเป็นกราฟสองอันเห็นปะมันคำสั่งโปรแกรมมันทำให้ครูก็แค่คิดว่าจะทำยังไงกับมันเท่านั้นเองนะ คลิก setting แล้วก็ไปกำหนดสี สีตัวนี้มันเหมือนกันเป็นสีดำใช่ไหมเราจะให้เป็นสีแดงกดสีแดงอ่าคลิกก่อน บางทีมันก็ดื้อต้องดูใหม่ กด เอฟ สิบเอ็ด ก่อนชัดๆเดี๋ยวดูกันตัวนี้นะ ตัวนี้ คลิกตรงนี้ setting color นะขณะนี้มันเป็นสีดำอยู่เอาเป็นสีชมพูมาแล้ว เป็นสีแดงได้ยัง อ่าไม่ มันยืดแล้วต้องใหญ่ๆนี่ไงอันนี้จะเลื่อนขนาด เห็นไหมเนี่ยเลื่อนขนาด เราสามารถใช้มือ ถ้าเป็นทัชสกรีนนะ โอ้ ได้ด้วย ลากตรงนี้เป็นตรงกลางก็ได้นะ คลิกขวากลิ้งลูกกลิ้งเมาส์ก็จะใหญ่ เด็กจะได้เห็นว่าเออ มันเลื่อนกราฟยังไง เนี่ยเลื่อนกราฟ เห็นไหม ขนาดแกน แกนมุมฉากมันย้ายจุดยอดย้ายแกนมุมฉากนะครับ ทีนี้ก็สมการใหม่ก็จะเป็นงี้ รูปสมการในกราฟเนี่ยเราสามารถปรับได้คลิกขวาแล้วปรับตรงนี้เลือกเอานี่เห็นไหม มันก็จะเหมือนอะไร y ลบหนึ่งเท่ากับ x ลบหกกำลังสอง นี่ไง เหมือนกันเป๊ะ และอันนี้เราทำแต่ตัวเลข แต่อันนี้จะเห็นรูปกราฟเด็กก็จะมีความเออตื่นตาตื่นใจกับกราฟ กับเมนูดูเรื่องต่อไปเรื่องอะไร วงรีมาดูวงรี วงรีนี้สามารถตั้งโจทย์โอ้เยอะมาก แต่พยายามจะให้ลงตัวสวยๆนะ ลงตัวให้สวย เฉลยหมด โจทย์เป็นพันนะไม่ต้องห่วงนะทำอันนี้ก็สามารถทำได้นี่ย้ายจุดไปที่อะไรลบสามอันนี้ครูก็ลบเนี่ย ลบตัวสมการตรงนี้ลบให้ลบตรงนี้ ไอ้ตรงนี้ลบมันเหมือนกับเวอร์ชันหกนะเราก็เลย delete ตรงนี้ก็หายไปเลย มันก็จะเหลือแต่ตัวนี้ แต่อย่าไปลบตัวอื่นนะ แต่ลบว่ามีผลอะไรแล้วไปเรียกมาใหม่มันก็เป็นอย่างเงี้ย เอ่อ ย้ายไปที่ลบสามห้าลบสามห้าย้ายตัวนี้ไปลบย้ายตัวนี้ไปที่ลบสามลบสามห้ามีตัวเลขบอกลบสามห้านะ แล้วก็เออสมการเป็นยังไง สมการพิมพ์อย่างนี้ พิมพ์ไปเลย x กำลังสองส่วนสี่ อืม บวกด้วยตรงนี้ ดูตรงนี้ ดูตรงนี้ ตรงนี้ y กำลังสองส่วนสี่สิบเก้า y กำลังสองส่วนสี่สิบเก้าเท่ากับหนึ่ง บวก y กำลังสองส่วนสี่สิบเก้าเท่ากับหนึ่ง ไหมเป็นทางวงรี เราต้องการเลื่อนสมการวงรีชื่อ อี คิว หนึ่ง เนี่ย นะแล้วก็พิมพ์ translate ตรงนี้ translate object ชื่อ คิว หนึ่ง อี คิว หนึ่ง ให้มัน ย้ายไปตาม u มันก็ยังไม่เห็นใช่ไหมล่ะ เออช่างมันเนี่ยอ่ะ แล้วก็คลิกขวาตรงนี้ คลิกขวาแล้วลอง animation ดู เป็นไงอ่ะ อ่ะตรงนี้เราก็มาปรับ ปรับตรงนี้ให้มัน active แล้วเราก็มาคลิกตรงนี้ setting เอาสีเป็นสีอะไร สีแดงไหม อ่า สีแดง โอเคไหม อืม เอา animation ใหม่ อ่าดูการเล่นกราฟ เพราะนั้นสมการใหม่จะเป็นอย่างนี้ ถ้าเป็นอย่างนี้ไม่สวยเราคลิกขวา เนี่ยเกิดเป็นรูปมาตรฐานให้เลือกนี่ไง เห็นนะ โปรแกรมอะไรทำได้ ก็ไม่รู้อ่ะครูก็เล่นอยู่เนี้ยนะครับ เปลี่ยนจาก อี จี เอส พี มาเล่นตรงนี้ แล้วลงเด็กเต็มๆไม่ต้องอะไร เด็กอ่อนๆก็ได้ด้วยนะ เนี่ยกิ้งลูกกิ้งย่อขยายได้ใช่ไหม โอเคไหม อยากได้แอนิเมชันก็คลิกขวาแอนิเมชัน กราฟที่ได้ก็จะคลิกขวาดูนี่ นะ x บวกสามกำลังสองบวกสี่ เอ่อ เอ่อสี่นะเนี่ย แต่ของครูดูจะน่าตูน่าสวยกว่านะ นี่ไง เห็นไหมส่วนสี่สิบเก้าของครูจะเป็นเศษส่วนสวยงาม แต่นี่เขาจะเขียนในรูปจำกัดบรรทัด นะครับ เอามาดูอีกอันหนึ่งสุดท้ายละ ก็คือ ไฮเปอร์โบลามุมฉาก นะครับ รูปอย่างนี้ อันนี้ครูก็ลบนี้ก่อน แล้วก็ปิดไปเลยก็ได้นะ ปิดไปเลย แล้วครูก็ไปเรียกมาใช้ใหม่ เรียกมาใหม่ กราฟออนไลน์ มาแล้ว มาแล้วนะ ทีนี้เราก็ดูว่าจะย้ายไปที่หกลบสาม ย้ายไปที่หก ลบสามมาแล้ว ทีนี้สมการ x y เท่ากับลบห้าทำงี้ x y เท่ากับลบห้าเพื่อให้ดูชัดๆ กด เอฟ สิบเอ็ด x คูณ y เท่ากับ ลบห้า กราฟเป็นสีดำเนี่ย นะครับ ณ ขณะนี้จุด <coughs> จุด จุดศูนย์กลางอยู่ตรงนี้ เราจะเราจะเลื่อนกราฟมาอยู่ตรงนี้ เลื่อนยังไง เนี่ยเราก็ Object นี่เป็น Object เดียวกัน เป็นกราฟเดียวกัน เราก็พิมพ์ translate พิมพ์ tar จบเลย ชื่ออะไร อี คิว อี คิว หนึ่ง แล้วก็เลื่อนตามเวกเตอร์ U นะครับ แล้วเราก็ไปคลิกตรงนี้ให้มัน Active แล้วเราก็มาคลิกตรงนี้ เพื่อจะเปลี่ยนสีนะครับแล้วก็มันสีมันเป็นสีดำอยู่เราอาจจะเป็นสีฟ้า สีน้ำเงินเห็นไหมสีน้ำเงินก็ได้ สีส้มก็ได้ แล้วแต่เด็กก็ตื่นตาตื่นใจเรียน โอเคไหมอ่าทีนี้เราดู เราเลื่อนไอ้นี่ไปหาที่จุดไง เราเลื่อนกราฟยังไง เนี่ยกดลากก็ได้เนี่ยเลื่อนกราฟแล้วคลิกขวา หรือจะจับมือลากก็ได้ touch screen จอ touch screen กดแอนิเมชันเห็นไหมโอเคนะครับ อ่า วันนี้เอาไว้แค่นี้